หลวงพ่อท่านได้เคยให้โอวาทเอาไว้ว่า งานสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นกับโลกเป็นงานใหญ่ หลวงพ่อทำรูปเดียวไม่ได้ ดังนั้นจึงต้องมีอาสาสมัครมาร่วมมือช่วยกันทำงานใหญ่นี้จึงจะบรรลุเป้าหมายได้ งานสร้างสันติสุขของโลกที่หลวงพ่อท่านว่าว่าเป็นงานใหญ่เนี่ยมันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่าโลกเรา จะเต็มไปด้วยความสุข เพราะเราทุกคนต่างเกิดมาแสวงหาความสุข การสร้างสันติสุขจึงหมายถึงการสอนให้เขารู้จักว่าแท้จริงแล้วความสุขอยู่ในตัว เราทุกคนมีที่พึ่งที่ระลึกอยู่ในตัว และนี่คือโปรเจกต์ที่ตั้งแต่สร้างวัดมาเลย หลวงพ่อท่านตั้งใจสร้างขึ้นมา เพราะอยากให้ทุกคนรู้ว่าเรามีพระรัตนตรัยภายใน ที่จะสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นจริงๆ เพราะถ้าคนเรายังคงเอาใจฝากไว้กับคนสัตว์สิ่งของ ใจกับกายไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน ยังไงยังไงต่อให้มีทรัพยากรแค่ไหน เดี๋ยวกิเลสทำงานโลกก็วุ่นวาย นี่คือคำว่างานใหญ่ที่หลวงพ่ออยากให้เกิด คือให้ทุกคนรู้ว่าเรามีพระรัตนตรัยในตัว ฉะนั้นแล้วการจะทำให้ทุกคนได้รู้ นอกจากการหลับตาแล้วได้พิสูจน์ด้วยตนเอง เป็นไม่มี หลวงพ่อท่านจึงตะเตรียมสถานที่ทุกอย่าง หลังจากสถานที่พอพร้อมแล้วประมาณหนึ่ง สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือเจ้าหน้าที่ พวกเราเองทุกคนจริงๆก็เป็นเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว แต่ก็มีเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งที่เขาสละเวลามา งานใหญ่ของหลวงพ่อจึงจำเป็นต้องใช้เจ้าหน้าที่ที่เยอะมากๆ เพื่อจะได้รองรับคนที่อยากจะแสวงหาสันติสุขภายใน นี้จึงเป็นสิ่งสำคัญของโอวาทที่ท่านให้ไว้ ให้ไว้ว่างานนี้เป็นงานใหญ่ และหลวงพ่อทำคนเดียวไม่ได้ หลวงพ่อท่านเนี่ยนะเคยให้โอวาทไว้เล็กน้อยอีกว่า ถ้าท่านไปอุ้มสาธุชนไปดูแลเขาไม่ได้จากหน้าวัด ท่านก็อยากจะทำแต่คนคนเดียวทำไม่ได้ แต่ถ้ามีคนอีกหลายๆคนมาร่วมกันทำมาช่วยกันเป็นอาสาสมัครมันจึงทำได้ สมัยก่อนหลวงพี่เข้าวัดเนี่ยตั้งแต่เด็กๆประมาณปีสักสามแปด เราก็เป็นสาธุชนมากับคุณแม่มาตามหน้าที่ แต่พอวันหนึ่งได้มาเป็นอาสาสมัครได้มีโอกาสได้มาช่วยงาน มันถึงได้เข้าใจลึกซึ้งขึ้นอย่างหนึ่งว่า โอ้โห เรี่ยวแรงของเรามันเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนา แล้วจากการที่ค่อยๆได้ช่วยค่อยๆได้บ่มเพาะ เราจึงได้มีโอกาสสัมผัสว่าหลวงพ่อเหนื่อยขนาดไหน กว่าจะชวนลูกๆแต่ละคนมารวมกันเพื่อที่จะได้มาสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นแก่คนภายนอก ลำพังตัวพระเองจริงๆก็สุขพออยู่แล้ว แต่ที่สำคัญคือตัวท่านมีใจที่กว้าง เราที่เคยเป็นอาสาสมัครเนี่ยจะพอเห็นภาพว่านอกจากเป็นผู้มาเอาบุญแล้ว เรายังสามารถส่งต่อบุญได้ ยิ่งได้ส่งต่อบุญได้ เรายิ่งเห็นมากขึ้นว่า การได้ช่วยเหลือคนอื่นและได้ยกระดับใจตัวเองไปด้วยเป็นเรื่องยอดเยี่ยม พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านฝึกคนผ่านงานเหล่านี้แหละ ฝึกให้เรามีใจที่กว้างขึ้น ลูกอาสาสมัคร คนหนึ่งที่เข้ามาแล้วค่อยๆซึมซับจากการเป็นผู้ให้เล็กๆน้อยๆจึงค่อยๆมีหัวใจดวงเดียวกับหลวงพ่อมากขึ้น ซึ่งถามว่าง่ายไหมไม่ง่ายเลยระหว่างทางกว่าอาสาสมัครคนหนึ่ง จะมาเป็นอาสาสมัครอย่างเต็มตัวมาอย่างแข็งขัน หลายคน ก็ต้องสละเวลาเรียน หลายคนวันงานบุญซึ่งตรงกับวันเล่าเรียนก็ต้องแบ่งเวลาเพื่อที่จะมาเป็นใจดวงเดียวกับหลวงพ่อ หลายคนทำงานแล้วก็ต้องแบ่งเวลางานแบ่งเวลาอยู่กับครอบครัวมาช่วยงานให้เพิ่มขึ้น เพราะเขาเหล่านั้นเห็นอะไร เขาเหล่านั้นเริ่มจากการช่วยเล็กๆน้อยๆแล้วเห็นว่าชีวิตคนเราไม่ได้เกิดมาเพียงเพื่อกอบโกยแล้วก็ตายจากโลกนี้ไป จากการที่ได้ฟังคำสอนหลวงพ่อมันค่อยๆซึมเข้ามาว่าคนเราเกิดมาแล้วมีภารกิจที่จะแสวงบุญให้ตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่จะช่วยได้ เพราะสุดท้ายบุญนี้คือเป็นที่พึ่ง อาสาสมัครแต่ละคนกว่าจะเดินทางมาถึงหลวงพ่อได้เนี่ย นอกจากจะต้องไปตามหาผู้มีบุญแล้วก็ต้องตามหาผู้มีเรี่ยวแรงกำลังวัยยังเหมาะสมหรือใจมีพลังมากถึงจะเป็นอาสาสมัครได้และการเป็นอาสาสมัครเนี่ยเขาก็ต้องฝ่าฟันเนาะตั้งแต่เรื่องส่วนตัวเรื่องที่บ้านจนกระทั่งมาถึงหลวงพ่อแล้วก็อบรมตัวเองให้ยิ่งขึ้นไปและนั่นจึงเป็นความสำคัญที่ทำไมอาคารหนึ่งร้อยสิบห้าปีนี้เนี่ยอาคารอาสาสมัครนี้เนี่ยจึงมีความสำคัญที่พวกทุกคน สามารถสละทรัพย์สามารถมาเอาบุญใหญ่ในการสานฝันของหลวงพ่อได้ ฉะนั้นแล้วอาคารหลังนี้ก็จะฝึกฝนอบรมทุกอย่างเลยตั้งแต่สิ่งที่พระเดชคุณหลวงพ่อทัตตชีโวได้วางรากฐานเอาไว้ คือความรับผิดชอบพื้นฐานนิสัยพื้นฐานอันยกระดับจิตใจคนก็คือสะอาดระเบียบสุภาพตรงเวลาจิตตั้งมั่นหรือว่าสมาธินั่นแหละยิ่งกว่านั้น แน่นอนว่าคุณธรรมประดุจพระเจ้าที่มาจากพระมหากรุณาธิคุณคือความอดทนพระบริสุทธิคุณคือวินัย พระปัญญาธิคุณคือความเคารพวินัยเคารพอดทนทั้งสามอย่างนี้ก็จะได้ฝึกในอาคารเหล่านี้ไปด้วยเพราะอาคารนี้เนี่ยก็จะมีทั้งพื้นที่อบรมแบ่งสัดแบ่งส่วนอย่างลงตัว ทั้งพื้นที่ในการใช้กิจวัตรและพื้นที่ในการได้ประพฤติปฏิบัติธรรมอาคารหลังนี้จะมีเจ้าหน้าที่ที่ใช้สอยในการมาช่วยงานมาตระเตรียมเป็นความสัปปายสถานเมื่อเจ้าหน้าที่มีพื้นที่สบายใจย่อมดำเนินภารกิจของหลวงพ่อได้อย่างสบายใจเราเองผู้ที่ได้ให้ทานได้ช่วยเหลือได้ support ได้ส่งเสริมในการให้อาคารหลังนี้เกิดขึ้นย่อมได้บุญทุกทุกบุญและมีส่วนในโปรเจกต์ทุกๆโปรเจกต์ของทีมงานที่เป็นทีมงานให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพวกเราเองที่ได้มีส่วนร่วมในบุญตรงนี้ก็เหมือนได้ช่วย support ฝึกฝนอบรมเขาอาสาสมัครเราก็เติบโตมากันแบบนี้จนหลายคนทีเดียวเมื่อถึงวันหนึ่งเขาก็ศรัทธากลายเป็นพระในอนาคต กลายเป็นเจ้าหน้าที่ที่ช่วยงานหลวงพ่อเต็มเวลาในอนาคต เหมือนกับว่าเราได้แค่ช่วยเหลืออาสาสมัครนะแต่จริงๆแล้วมันเหมือนกับเป็นที่บ่มเพาะ กองทัพธรรมอย่างแท้จริงที่จะเป็นรากฐานของกองทัพธรรม ไม่เชื่อลองมีโอกาสถามพระอาจารย์ถามเจ้าที่หลายๆคนเถอะว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้หลายคนก็ผ่านด่านอาสาสมัครทั้งนั้นฉะนั้นอาคารหลังนี้จึงเป็นเหมือนประตูหลังแรก ที่คอยอบรมทหารกล้าให้หลวงพ่อหรือแม้กระนั้นก็ไปเป็นท่านทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพผู้มีบุญที่ท่านเองก็คงนึกภาพสมัยตัวเองเคยช่วยงานเคยเป็นอาสาสมัครเล็กๆน้อยๆออก หลวงพี่ว่าอาคารหลังนี้ย่อมยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นช่วยงานหลวงพ่อและสร้างความปลื้มใจเป็นอย่างมาก ฉะนั้นแล้วหลวงพี่เชื้อเชิญทุกท่านเนาะ หลวงพี่รู้ว่าในชีวิตที่เรายังต้องวนเวียนในสังสารวัฏนี้ การที่เรายังต้องใช้ปัจจัยเป็นเรื่องสำคัญ แต่ถึงกระนั้นถ้าเราสามารถตัดความตระหนี่ของเราทำแล้วต้องปลื้มทำแล้วต้องตัดความตระหนี่ ถ้าเราสามารถตัดความตระหนี่ของเราแล้วเกิดความปลื้มใจมากๆได้ หลวงพี่เชื่อว่าการทำทานกุศลครั้งนี้ยิ่งทำถูกเนื้อนาบุญด้วยแล้วยิ่งเป็นประโยชน์มากยิ่งช่วยเหลือสร้างขุนพลกล้าที่จะมาขยายสันติสุขของโลกเราเองก็จะได้บุญมหาศาลทีเดียว บุญนี้ก็จะติดตัวเป็นอะไรเป็นเสบียงในชาติถัดๆไปให้เราสะดวกสบายยิ่งขึ้น เพราะปัจจัยมันซื้อเวลาให้เรามีเวลาเหลือเฟือเหลือเฟือในการทำอะไรมาขัดเกลานิสัยสันดานเราให้ยิ่งขึ้นแล้วเราจะได้ช่วยตัวเองและช่วยคนอื่นในการรื้อสัตว์ขนสัตว์อย่างแท้จริง หลวงพี่อยากชวนชวนทุกท่าน ปลื้มใจในการทำทานในครั้งนี้ ทานในกุศลซึ่งเป็นกฐินทานนี้เป็นทานหลักที่พระเจ้าบัญญัติไว้ด้วยตนเอง ฉะนั้นเรามา เอาปัจจัยที่เราอุตส่าห์หามาด้วยชีวิตของเราเนี้ย ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทั้งจิตใจตัวเราและผู้อื่นท้ายสุดนี้หลวงพี่คิดว่าสาธุชนทุกท่านที่ได้มีโอกาสเคยมาร่วมงานบุญที่วัด เราเองคงได้ความประทับใจจากการมาร่วมงานเพราะมีเจ้าหน้าที่ตระเตรียมอะไรหลายๆอย่างให้เรา ไม่ว่าทุกๆครั้งที่เรามาถึงมีที่นั่งเรียบร้อยมีเสื่อปูเรียบร้อย มีความสะอาดที่ถูกทำไว้เรียบร้อย นั่นก็เพราะมีอาสาสมัครคอยอยู่เบื้องหลังช่วยเหลือ support อยากให้ลองนึกขอบคุณนึกปลื้มแล้ววันนี้ทำบุญด้วยความรู้สึกขอบคุณ ทำทานด้วยความรู้สึกปลื้มและหลวงพี่มั่นใจว่าเราจะได้บุญใหญ่ในครั้งนี้ไปด้วยกัน กับอาสาสมัครทุกคนและได้ช่วยสร้างเสริมส่งเสริมขุนพลแห่งกองทัพธรรมของหลวงพ่อไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับยอดนักสร้างบารมีทุกท่านเลยนะคะ